สำนักงานเกษตรอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการเกษตร วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์ ศรีเลิศ เกษตรอำเภอเหล่าเสือโก้ก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเหล่าเสือโก้ก จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการดูแลสวนมะม่วงหิมพานต์ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรแบบครบวงจร เพื่อยกระดับเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ตามแนวทาง บี ซี จี Economy กิจกรรมเพิ่มศักยภาพการผลิตพืชเคี้ยวมันให้มีมูลค่าสูงมะม่วงหิมพานต์
ไอ้ว่ามันไม่ได้ออกหน่วยดก ต้องเถอะ
ณ บ้านดูนะ
มัน
แล้วอ่าแม่
หมู่ที่สี่ตำบลหนองบกอำเภอเหล่าเสือโก้ก
ออกหน่วยดกอยู่
จังหวัดอุบลราชธานี
นี่ครับ
แห้งงานเหลือหน่อยนี่แห้งดกได้บาด
เออ
มันแปลงมันเข้า
ครับ
ดก
บอกว่า
ง่ายดิ
เครื่องมันนี่
บอกว่าใบมันกินอย่างเดียวมันไม่ได้มันไม่ได้ออกด้วยนะมันใส่อย่างเดียวครับมันไม่ได้แกงซอยมูนะขี้ข้านนะว่าง่ายใบขี้ข้าน
เอาเลื่อยเขานะ อ๋อเลยครบเยอะไปเรื่อยเลยเพื่อคมเลย
ไม่ได้ปรุงกับเขาใช้ใช้กับเขาอยู่สินะไปหาน้ำเขานั่งสินะ
เลื่อยจะได้มาเลื่อยเขาแห้ง แต่ว่าของคมแห้ง
อ่าเริ่มรอแล้ว ไม่ใช่เป็นก่อน สามสี่ก้อนแล้วมันเลยว่าไรครับผมเป็นสัตว์ที่อีกว่าคือสองอย่างแต่มันประโยชน์ไม่ได้หลายนะครับ
อันนี้คือกันเลย
แม่ เอากิ่งว่าสวดเลย กิ่งว่าห้อย